สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ โชคลาภในเดือนพฤศจิกายนนี้นะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าถ้าคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเขาบอกว่า คนที่รู้จักมักคุ้นเนี่ยนะอ่ามักจะกลับมาให้โชคให้ลาภนะครับ หรือกลับมาบอกเลขคุณนะครับ แต่เขาบอกงี้นะ นอกเหนือจากไอในเรื่องของเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเขาพูดถึงอะไรเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยมีโอกาสได้เงินปันผล มีโอกาสได้ดอกเบี้ยนู่นนี่นั่นหุ้นขึ้นนะครับนะหรือว่าคิดอยากจะทำอะไรก็ได้เงินได้ทองนะครับ <laughs> ย้อนกลับมาที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกสักนิดนึงเขาบอกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะแนะนำให้ซื้อนะล็อตตารี่กับคนที่นั่งอยู่บนรถเข็นนะหรือคนพิการตาบุงตาบอดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภนะครับอ่ะเขาเรียกว่ามาทั้งสองแนวเลยนะนะครับอ่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับก็บอกว่าโชคลาภมาจากอะไรนะก็มาจากในเรื่องของเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะกับ หาอะไรทำเพิ่มเนี่ยได้เงินแน่นอนนะครับนะไพ่คิงเหรียญขึ้นมานะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย พูดถึงอะไรเอาความฝันมาตีความเป็นเลขนะครับนะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์นะครับคิดอยากจะลงมือทำอะไรนะมักจะได้เงินได้ทองนะครับนะมีโอกาสได้เงินได้ทองตั้งตัวได้เลยนะครับนะได้ไพ่คิงเหรียญเนี่ยมีโอกาสเนี่ยโอ้โห จัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของเงินทองในเดือนนี้นะจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าอิจฉาอยู่นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ